สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาที่ อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับ เรามาเริ่มกันที่ ที่ว่าการอำเภอส่องดาวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ว่าการอำเภอส่องดาวนะครับ ที่ข้างกันก็ สถานีตำรวจภูธรอำเภอส่องดาวนะครับนี่ครับ สถานีตำรวจภูธร อำเภอส่องดาวนะครับ อยู่บริเวณเดียวกันนะครับกับที่ว่าการอำเภอนะครับ เราก็จะไปที่ว่าการอำเภอนะครับ เป็นเส้นทางไปเนี่ยครับ ที่ว่าการอำเภอนะครับ ภายในบริเวณเดียวกันนะครับ สำหรับที่ว่าการอำเภอส่องดาวนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่เก้าถนน บ้านใต้ดอนส้มโฮงนะครับ ตำบลส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับ รหัสไปรษณีย์ สี่เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ เนี่ยครับ ที่มองเห็นก็คือ อาคารของ ที่ว่าการอำเภอส่องดาวนะครับ ที่ว่าการอำเภอส่องดาวนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอส่องดาวนะครับ อำเภอส่องดาวก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดสกลนครนะครับ ก็มีอาณาเขตติดต่อกันกับ อำเภอต่างๆข้างเคียงกันนะครับ ดังนี้นะครับ ด้านทิศเหนือนะครับ ก็ติดกับอำเภอ สว่างแดนดินนะครับ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ ทิศใต้ติดกับอำเภอวังสามหมอ และอำเภอไชยวานของจังหวัด อุดรธานีนะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอสว่างแดนดิน และอำเภอวาริชภูมิ จังหวัด สกลนครนะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอ สว่างแดนดินนะครับ ของจังหวัดสกลนครนะครับ เนี่ยครับเราก็อยู่ภายในบริเวณ ที่ว่าการอำเภอนะครับ ที่ว่าการอำเภอ ส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับ เราก็จะไปดูบรรยากาศของ อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายใน เขตของ ที่ว่าการอำเภอนะครับ ภายในที่ว่าการอำเภอ เราก็จะออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปข้างนอกนะครับ ที่มองเห็นรถวิ่งอยู่นะครับ ก็คือ ถนนนะครับ ถนนด้านนอกนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเลี้ยวไปดูนะครับ อำเภอส่องดาวนะครับ เนี่ยครับ ออกมาถนนใหญ่แล้วนะครับ ถนนที่หน้าอำเภอนะครับ ก็จะมี การก่อสร้างถนนอย่างดีนะครับ นะครับ บรรยากาศของ อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะครับ หลังจากเราออกมาจากอำเภอแล้วนะครับ ก็มุ่งหน้าไป ชมบรรยากาศนะครับ ครับ เรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ทางเข้ามานะครับ ทางหลวงหมายเลขยี่สิบสองนะครับ สายอุดรธานีสกลนครนะครับ ก่อนจะถึงอำเภอสว่างแดนดิน ก็มีทางเลี้ยวเข้ามานะครับ ทางเลี้ยวเข้ามานะครับ ตามทางหลวงชนบทนะครับ ทางหลวงชนบท สนนะครับ สกลนครสอง สองศูนย์สองหนึ่งนะครับ ทางหลวงชนบทสน สองศูนย์สองหนึ่งนะครับ ก็คือทางหลวง ชนบทของอำเภอสกลนครนะครับ ไปเข้าไป จากตรงนี้ไปก็จะประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ก็ถึงอำเภอส่องดาวนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ หลังจาก ถึงอำเภอส่องดาวแล้วก็จะไปถึง อำเภอวาริชภูมินะครับ ประมาณ สามสิบหก กิโลเมตรนะครับ จาก บริเวณนี้นะครับ เราก็ไปชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ เพราะว่าบรรยากาศ ริมสองข้างทางของ ทางไปอำเภอส่องดาวนะครับ วิวสวยนะครับ วิวสวยนะครับ ยิ่งไป เลยอำเภอส่องดาว ไปอำเภอวาริชนะครับ ก็จะมีภูเขาเทือกเขาภูพาน เป็น ทิวทัศน์สวยงามนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ เป็นท้องทุ่งนะครับ ท้องทุ่งเราเลี้ยวเข้ามาจาก ทางหลวงหมายเลขยี่สิบสองนะครับ สายอุดรธานีนะครับ สกลนครนะครับ สำหรับการแบ่งเขตการปกครองของอำเภอส่องดาวนะครับ การแบ่งเขตการปกครองตามการปกครองส่วนภูมิภาคนะครับ อำเภอส่องดาวก็แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สี่ตำบลนะครับ แบ่งออกได้เป็น สี่ตำบลนะครับ มี สี่สิบหก หมู่บ้านนะครับ ทั้งหมดนะครับ มี สี่ตำบลนะครับ สี่สิบหก หมู่บ้านนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับตำบลส่องดาวนะครับ มี สิบสอง หมู่บ้าน สอง ตำบลท่าศิลา มี สิบสาม หมู่บ้าน สาม ตำบลวัฒนา มี เก้า หมู่บ้าน สี่ ตำบลปทุมวาปี มี สิบสอง หมู่บ้านนะครับ นะครับก็จะมี สี่ ตำบล สี่สิบหก หมู่บ้านนะครับ ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท้องที่อำเภอส่องดาวก็จะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับ รวมกันแล้วได้ห้าแห่งนะครับ ก็คือ หนึ่ง เทศบาลตำบลส่องดาวนะครับ สอง เทศบาลตำบลท่าศิลา สาม เทศบาลตำบล ส่องดาวหนองแดงนะครับ สี่ เทศบาลตำบลปทุมวาปีนะครับ ห้า เทศบาลตำบล วัฒนานะครับ ก็จะมีห้า องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มีห้าแห่งนะครับ อำเภอส่องดาว เราก็จะผ่านหมู่บ้านไปนะครับ หมู่บ้านก่อนจะถึงอำเภอส่องดาวก็ผ่าน หมู่บ้านตำบลไปหลายหมู่บ้านนะครับ ก็ ชมบรรยากาศของชาวบ้านก็จับจ่ายใช้สอยซื้อของ เป็นตลาดบางหมู่บ้านนะครับ นะครับ ก็มุ่งหน้าไปอำเภอส่องดาวนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะผ่านบ้าน ผ่านตำบลต่างๆไปนะครับ ผ่านท้องทุ่งนาอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีต้นยูคาลิปตัสนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านสูงนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ของ ราษฎรของอำเภอส่องดาวนะครับ สำหรับคำขวัญของอำเภอส่องดาวนะครับ ก็จะมี พระมุจลินล้ำค่านะครับ งามสง่าพิพิธภัณฑ์ เก้าชั้นน้ำตก ผาน้ำโจ๊ก ตะการตา สูงค่าผักหวานนะครับ นี่ครับคำขวัญนะครับ สำหรับประวัติของอำเภอส่องดาวนะครับ ประวัติของอำเภอส่องดาวนะครับ เมื่อประมาณสองร้อยกว่าปีมาแล้ว พื้นที่อำเภอส่องดาวเป็นป่าทึบนะครับ และภูเขาเป็นที่หลบซ่อนของโจรผู้ร้ายนะครับ ซึ่งคอยปล้นสะดม ผู้ที่เดินทางแถบจังหวัดกาฬสินธุ์ และจังหวัดอุดรธานีนะครับ จนได้รับฉายาว่า ช่องดาวโจรนะครับ ประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อย นะครับ เจ้าเมืองสกลนครนะครับ เห็นว่าราษฎรแถบนี้ได้รับความเดือดร้อนจากโจร ผู้ร้ายนะครับ ท่านจึงแต่งตั้ง พระ อมราธิราช พระอมราธิ ราชรินนะครับ บุตรพญาเขื่อนแก้วนะครับ เป็นนายด่านบ้านช่องดาวโจรนะครับ พระอมร พระอมราธิราชรินนะครับ ปกครองราษฎรช่องดาวดาวด้วยคุณธรรมของนักปกครองนะครับ สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ราษฎรนะครับ ผู้คน เข้ามาตั้งถิ่นฐานมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อบ้านช่องดาวโจรนะครับ เป็นเป็นช่องดาวนะครับ ขึ้นกับตำบล คำคำบ่อนะครับอำเภอวาริชภูมินะครับ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนมาขึ้นกับอำเภอ สว่างแดนดิน เหตุที่เปลี่ยนจากช่องดาวเป็นส่องดาวนะครับ ก็เพื่อ ให้เหมาะสมทางด้านภาษานะครับ แต่ก็มีความเชื่อหนึ่งว่าชาวบ้านได้ขุด บ่อน้ำนะครับ ที่มีที่สถานีอนามัยนะครับตำบลส่องดาวนะครับ แล้วทำพิธีขอฝน แล้วดูที่บ่อ มองเห็นดาวทั้งที่เป็นเวลากลางวันนะครับ จึงพร้อมใจกัน ตั้งชื่อว่า ส่องดาวแทนช่องดาวนะครับนะครับ ประวัติของ การตั้งชื่ออำเภอส่องดาวนะครับ เดิมก็ ชื่อว่าช่องดาวนั่นแหละครับ เราก็จะเข้าไปในเขตอำเภอส่องดาวนะครับ แถวแถวนี้นะครับ อำเภอส่องดาวนะครับ จังหวัด สกลนครนะครับ ตรงนี้นะครับ เขตพื้นที่เขต อำเภอนะครับ เขตชุมชนนะครับ นะครับอำเภอส่องดาวนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอส่องส่องดาวนะครับ ก็จะมีมากนะครับ มีเยอะนะครับ เพราะว่าอำเภอส่องดาวก็ ติดกับเทือกเขาภูพานนะครับ มีถ้ำมีน้ำตก มีแม่น้ำ มีป่า มีหลายๆอย่างนะครับ มีศิลปะวัฒนธรรม มี วัดเก่าวัดแก่วัดศักดิ์สิทธิ์วัดโบราณอย่างนี้นะครับ เยอะนะครับ ที่อำเภอส่องดาวนะครับ ก็จะมีภาพเขียนสีผาผักหวานนะครับ ก็ตั้งอยู่บ้านภูตะคามอำเภอส่องดาวนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นภาพเขียนสีผาผักหวานนะครับ ก็จะมี ป่าหินลานมันปลานะครับ เป็นโขดหินทรายที่สลับซับซ้อนนะครับ เป็นบริเวณกว้างประมาณ สองพัน ไร่นะครับ ป่าหินนะครับ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและสัตว์ป่าด้วยนะครับ ที่ตั้งก็อยู่ที่บ้าน ภูตะคามอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ หลายที่นะครับที่เที่ยว อำเภอส่องดาวนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวต่างๆมากมายนะครับ บน เทือกเขาภูพานนะครับ นี่ครับบรรยากาศของอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปเนี่ยครับ ไปข้างหน้าไปอำเภอ วาริชภูมินะครับ ออกไปที่ อำเภอพังโคน ต่อไปก็ไปที่ จังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะมีบรรยากาศดีนะครับอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะครับ มีต้นไม้มีธรรมชาติสวยงามนะครับ เลยไปก็จะเป็น บริเวณเทือกเขาภูพานนะครับ บริเวณเทือกเขาภูพานก็จะมี มีทิวทัศน์สวยงามนะครับ บรรยากาศ อากาศก็ดีนะครับ อากาศก็ดีนะครับ ถ้าเลยไปนะครับ อำเภอส่องดาวนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ นะครับ เราก็เดินทางไปนะครับ มุ่งหน้าไป อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะครับ อำเภอส่องดาวอำเภอวาริชภูมินะครับ อยู่ติดกันนะครับ ก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยว มากมายนะครับ ส่วนข้ามเขาไปอีกฝั่งก็จะเป็น อำเภอคำม่วง อำเภอวังสามหมอของจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ อากาศก็ดีนะครับ นะครับ เราก็มุ่งหน้าไปอำเภอวาริชภูมินะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ